ทุกคนครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึง Huawei Matepad สิบจุดสี่ ที่มาพร้อมหน้าจอ สอง เค Kirin แปดสองศูนย์ กับแบต เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์จะน่าสนใจขนาดไหน เดี๋ยวคลิปนี้เราไปดูกันครับ โยสวัสดีครับ ผมแม็กเองนะฮะ ดีใจมาก ๆ ครับที่ทุกคนกดเข้ามาดูในคลิปนี้ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม วันนี้ครับผมเราจะมาพูดถึงแท็บเล็ตรุ่นล่าสุดจาก Huawei แน่นอนตามชื่อคลิปที่ทุกคนกดเข้ามาดูนะครับ เราอยู่กับ Huawei Matepad สิบจุดสี่ แท็บเล็ตรุ่นล่าสุดที่มีการอัปเกรดจากรุ่นก่อน มาพร้อมกับสเปคจัดเต็มจริง ๆ ในราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นสำหรับเจ้ารุ่นนี้เป็นแท็บเล็ตที่ผมได้ใช้มาระยะเวลาหนึ่งแล้ว แล้วผมคิดว่าน่าสนใจมากๆนะฮะเชื่อว่าน่าจะเหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหาแท็บเล็ตที่เน้นใช้งานทั่วไป เน้นทำงานที่สำคัญครับ ใครที่เป็นสายคอนเทนต์แท็บเล็ตรุ่นนี้ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดเรียกได้ว่าเปิดราคามาดีมากๆ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น แต่ว่าของแถมที่พี่เขาให้มาช่วงนี้จัดหนักจัดเต็มจริงๆ เอาเป็นว่าเพื่อการไม่เสียเวลาครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเจ้า Huawei Matepad สิบจุดสี่ กันดีกว่าว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างสำหรับหน้าตาแพ็กเกจกล่องนะครับก็จะประมาณนี้นะครับแน่นอนครับจะมาพร้อมกับโทนสีกล่องที่เป็นสีขาว ด้านหน้ามีคำว่า Huawei MatePad นะฮะมีโลโก้ Huawei แล้วก็มีคำว่า App Gallery นะครับซึ่งรุ่นนี้แน่นอนครับยังไม่มี Google Mobile Service ตรงนี้มีคำว่า สิบจุดสี่ นะครับก็คือเรื่องของหน้าจอข้างๆก็มีโลโก้ Huawei ส่วนตรงนี้ครับก็จะมีบอกรายละเอียดต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโทนสีนะครับหรือว่าสีเครื่องที่ผมได้มาคือสี Midnight Grey ท้ายกล่องก็จะมีโลโก้ WiFi หก นะฮะมีคำว่า Harman Kardon นะครับซึ่งเจ้ารุ่นนี้มาพร้อมกับลำโพง สี่ ตัวที่มีการจูนเสียงจาก Harman ด้วย เปิดออกมาครับผมเปิบเราก็จะเห็นตัวเครื่องทันที ตัวเครื่องจะมีการห่อมาประมาณนี้นะครับห่อมาโดยมีการพลาสติกหุ้มสีขาวๆแบบนี้ เดี๋ยวค่อยพูดถึงกันทีหลังครับ เรามาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันก่อนนะครับ เริ่มที่กล่องทางด้านขวาก็แล้วกันครับ พอเราเปิดออกมาปุ๊บ สิ่งแรกเลยที่เราจะเห็นก็คือเข็มจิ้มซิม แล้วก็จะมีเป็นพวกสมุดคู่มือ มีสมุดคู่มือมาให้สองเล่มนะฮะ แล้วก็มีในส่วนของตัวแป้ง สามจุดห้า to Type C นะครับ ถ้าแปลงมาแบบนี้แน่นอนเลยว่ามีการตัดรูฟังออกแน่นอนนะครับ แล้วก็จะมี อี เอ็ม ไอ เนาะ ถัดมากล่องด้านข้างนะครับ ก็จะมาพร้อมกับตัวอะแดปเตอร์นะครับที่แถมมาให้นะฮะ โดยในรุ่นนี้ก็แถมมาเป็นชาร์จไวมาให้เลยนะครับ แล้วก็ในกล่องผมเห็นคร่าวๆ ก็จะมีเป็นตัวสายชาร์จที่เป็นแบบ ยู เอส บี Type C มาให้หนึ่งเส้นนะครับ นี่เลยอยู่ในกล่องประมาณนี้นะห่อมาประมาณนี้นะครับ ในกล่องไม่มีหูฟังมาให้นะฮะเท่าที่เราจะได้ถ้าอยู่ภายในกล่องก็จะมีเป็นอะแดปเตอร์จ่ายไฟเป็นปลั๊กสามขานะครับ แล้วก็จะมีเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ ตัวอะแดปเตอร์จ่ายไฟผมไม่แน่ใจว่าตัวขายจริงๆจะเป็นปลั๊กสามขาหรือเปล่า บางค่ายตัวที่ส่งมาให้สื่อกับตัวที่ขายจริงอุปกรณ์ด้านในจะไม่เหมือนกัน ต่อมาผมเรามาดูตัวเครื่องกันต่อดีกว่า หน้าตาแพ็กเกจนะครับตอนที่ทุกคนไปซื้อนะครับก็จะห่อมาแบบนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมลืมบอกไปสำหรับราคา เก้าพันเก้า ก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าทุกคนไปซื้อทุกคนจะได้ในส่วนของ Huawei Smart Keyboard แถมมาให้อีกหนึ่งอันคุ้มมากๆเลยทีเดียว เดี๋ยวอันนี้ค่อยมาพูดถึงกัน เดี๋ยวเรามาเปิดดูตัวเครื่องกันก่อนว่าหน้าตาตัวเครื่องจริงเป็นยังไง แน่นอนครับสำหรับรุ่นนี้สีที่ผมได้มาคือสี Midnight Grey นะครับนี่สำหรับเจ้าแท็บเล็ตรุ่นนี้นะครับก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ สีจะเป็นสี grey แล้วก็จะมาพร้อมกับพื้นผิวแบบด้านด้านหลังตรงนี้ครับจะมาพร้อมกับตำแหน่งกล้องนะครับรุ่นนี้กล้องหลังจะมาพร้อมกับกล้องหลังตัวเดียว แล้วก็ความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้าน มีไฟแฟลชมาให้กล้องก็จะเป็นแนวตั้งแบบนี้เนาะตรงกลางมีโลโก้หัวเว่ยสลักเอาไว้เป็นตัวหนังสือสีออกเงินเงินนะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีคำว่า Harman Kardon สำหรับด้านบนตัวเครื่องนะครับจะมีตำแหน่งของปุ่ม power นะครับแล้วก็มีลำโพง สอง ตัวอยู่บริเวณนี้ของด้านบนตัวเครื่อง ด้านขวาตัวเครื่องจะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง มีตำแหน่งของไมโครโฟนมาให้ทั้งหมด สี่ ตัว ก็ถือว่าโอเคมากเพราะว่าเวลาที่เราใช้งานในส่วนของวิดีโอคอลหรือว่าเราจะใช้งานพวก Zoom Skype อย่างเงี้ยก็ไม่จำเป็นต้องไปใส่พวกหูฟัง Small Talk หรือว่าหูฟังบลูทูธไมค์ที่เขาให้มาเนี่ยมีมาให้เพียงพอแล้ว แล้วก็บริเวณด้านล่างครับในรุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับพอร์ตชาร์จแบบ ยู เอส บี Type C นะครับแล้วก็มาพร้อมกับลำโพงอีก สอง ตัว สรุปเลยนะครับจะมีลำโพงมาให้ทั้งหมด สี่ ตัว ที่มีการจูนเสียงมาให้จาก Harman นะครับตรงนี้ สอง ตรงนี้ สอง นะครับแล้วก็ไมโครโฟนมีมาให้ สี่ ตัวก็ถือว่าเรื่องของลำโพงกับไมโครโฟนรุ่นนี้จัดหนักจัดเต็ม ใครที่เน้นทำงาน ใครที่เน้นดูคอนเทนต์ ใครที่วิดีโอคอลบ่อยๆ รับประกันเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ตรงทางด้านซ้ายของตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีสล็อตที่เอาไว้ใส่ในส่วนของ micro เอส ดี card นั่นเองนะครับในรุ่นนี้จะไม่รองรับการใช้งานซิมการ์ดไม่สามารถที่จะโทรเข้าโทรออกได้ ส่วนด้านหน้านะครับผมตรงนี้นะฮะก็จะมีตำแหน่งของกล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้าน แล้วก็บริเวณตรงนี้นะครับจริงๆมันจะมีไฟแจ้งเตือนสถานะ ส่วนหน้าจอจะไม่ได้ติดฟิล์มกันรอยมาให้น่าเสียดายมากๆไปที่ทุกคนไปซื้อก็ติดฟิล์มด้วย เดี๋ยวเรามาลองสมาร์ทคีย์บอร์ดที่เขาแถมมาให้ดีกว่าพอเราเปิดออกมาก็ไม่มีอะไรนะครับ แกะออกมาก็จะมีเป็นตัวคีย์บอร์ดมาให้เลย ตัวสมาร์ทคีย์บอร์ดที่แถมมาก็ถือว่ามีงานที่ดีมาก เป็นงานแบบว่าออกแบบพื้นผิวแบบหนังๆอ่ะ สีที่ได้มาก็จะเป็นสีออกเทาๆ grey ๆเหมือนกัน บริเวณตรงนี้จะมีโลโก้หัวเว่ยเนาะ แล้วก็บริเวณตรงนี้นะครับมีคีย์บอร์ดมาให้ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษเลย วิธีการใช้งานแค่ทำการเปิดปิดตรงนี้นะครับเชื่อมต่อกับบลูทูธ บริเวณตรงนี้นะครับก็จะมีตัวชาร์จ Type C แล้วก็เวลาที่เราใส่ปุ๊บก็ใส่ง่ายๆ ใส่เข้าไปนี่แบบนี้ได้เลย แล้วก็ตรงคีย์บอร์ดก็สามารถตั้งได้ ทุกคนก็สามารถพิมพ์อะไรอย่างนี้ได้เลย งานที่เขาแถมมาก็ดีมากๆ ใส่เข้าไปก็จะมีหน้าตาประมาณนี้แต่พอเราใส่ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยอาจจะมีน้ำหนักที่หนักขึ้นมาหน่อย ก่อนที่เราจะไปดูตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงสเปคของเจ้ารุ่นนี้ก่อนก็แล้วกันสำหรับเจ้า Huawei Matepad สิบจุดสี่ รุ่นนี้เรื่องของสเปคก็ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่ามาพร้อมกับสเปคที่ค่อนข้างแรงแล้วก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มมาก แน่นอนครับเรื่องของหน้าจอแสดงผลครับในรุ่นนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอ ไอ พี เอส ความละเอียด สอง เค นะครับแล้วก็มาพร้อมกับหน้าจอขนาด สิบจุดสี่ นิ้ว เรื่องของชิปเซ็ตครับรุ่นนี้ครับมาพร้อมกับชิปเซ็ต Kirin แปดสองศูนย์ มีแรมมาให้ สี่ กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ มาพร้อมกับ Android สิบ มีแบตเตอรี่มาให้ เจ็ดพั พันสองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวด้วยนะครับเรื่องการเชื่อมต่อต่างๆก็รองรับ WiFi หก ด้วยนะครับเรียกได้ว่าเรื่องของสเปคที่ให้มาจัดหนักจัดเต็มจริงๆเรื่องของหน้าจอครับพอเราเปิดออกมานี่ฮะทุกคนสีสันของหน้าจอเรียกได้ว่าโอเคมากๆนะฮะน้ำหนักเนี่ยนะครับเท่าที่ผมลองจับเท่าที่ผมลองใช้งานมาน้ำหนักผมว่าไม่ได้หนักมากแล้วก็เวลาที่เราใช้งานมือเดียวเนี่ยสบายๆนะครับใช้งานมือเดียวตอบแชทอะไรเงี้ยสบายๆแล้วก็เรื่องของหน้าจอขนาด สิบจุดสี่ นิ้วก็ถือว่าโอเคนะเพียงพอการใช้งานต่างๆนะครับว่าเราจะดูคอนเทนต์ต่างๆหรือว่าเราใช้งานในส่วนของวิดีโอคอลทำงานเอกสารผมว่า สิบจุดสี่ นิ้วเนี่ยเพียงพอแล้วแล้วก็ไม่ดูแบบใหญ่จนแบบเทอะทะจนเกินไปหน้าจอโอเคนะ feeling การ touch ถือว่าใช้ได้เรื่องการ touch feeling ต่างๆก็โอเคแต่ว่าเรื่องของหน้าจอเนี่ยมันน่าเสียดายนิดนึงหน้าจอยังคงเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์อยู่ถ้าใส่มาสัก เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ผมว่าเวลาที่เราใช้งานเนี่ยมันจะดูเนียนตากว่านี้นะหน้าตา ยู ไอ ก็จะประมาณนี้นะครับสีจอโอเคนะครับสีจอผมให้ สิบเต็มสิบ แล้วก็ความละเอียดโอเคมากเรื่องของผลคะแนนต่างๆนะครับรุ่นนี้เท่าที่ผมได้ลองทดสอบนะครับเรื่องของประสิทธิภาพตัว Huawei Kirin แปดสองศูนย์ ก็ถือว่ามีผลคะแนนที่จัดหนักจัดเต็มมากๆนะฮะเรื่องผลคะแนนครับในรุ่นนี้ครับทำมาได้อยู่ที่ สามแสนหกหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบห้า คะแนนนะครับก็ถือว่ามีผลคะแนนที่เยอะมากนะทุกคนคะแนน จี พี ยู แปดหมื่นสามพันแปดร้อยสามสิบเก้า คะแนนเรื่องของผลคะแนนระดับนี้บอกเลยว่าคุณใช้งานทั่วไปคุณดูคอนเทนต์หรือว่าทำงานพวก Word Excel หรือว่าใช้งานวิดีโอคอลรับประกันเลยว่าลื่นไหลไม่มีสะดุดแน่นอนถ้าให้เทียบกับ Snapdragon จะอยู่ราวๆประมาณ เจ็ดหกห้า จี ประมาณนี้นะครับก็ถือว่ามีผลคะแนนที่น่าสนใจมากๆในส่วนของฮาร์ดแวร์ต่างๆนะครับในรุ่นนี้ก็แน่นอนครับเห็นไหมผมบอกแล้วมาพร้อมกับ Kirin แปดสองศูนย์ นะครับจริงๆตัวนี้เนี่ยมันรองรับการใช้งาน ห้าจี ด้วยแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยมันไม่สามารถใส่ซิมได้ก็เลยใช้งาน ห้าจี ไม่ได้กล้องนะครับมาพร้อมความละเอียด แปด ล้านนะครับแรมที่ใช้เป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ RAM นะครับ สี่ กิกจะเหลือใช้อยู่ราวๆประมาณ หนึ่งจุดแปดห้า กิกแล้วก็รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกจะเหลือใช้อยู่ราวๆประมาณ หนึ่งร้อยห้า กิกประมาณนี้เรื่องของสเปคก็จะประมาณนี้นะครับอีกหนึ่งความน่าสนใจนะครับสำหรับเจ้า Huawei Matepad สิบจุดสี่ เนี่ยนะครับที่อยากให้ทุกคนรู้กันก็คือในรุ่นนี้เนี่ยนะครับมันจะรองรับการใช้งานในส่วนของโหมดเดสก์ท็อปด้วยนะครับเมื่อเรากดตรงไปตรงนี้นะครับมันจะมีคำว่าโหมดเดสก์ท็อปหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับนะฮะเราก็สามารถที่จะมาใช้งานในส่วนของเดสก์ท็อปได้นะครับใครที่ต้องการใช้ Word Excel หรือว่า PowerPoint หรือว่าใช้งานในส่วนของโปรแกรมต่างๆเนี่ยมันก็จะขึ้นหน้าตามาให้ประมาณนี้เลยนะครับใครที่ทำงานบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับอยากจะได้แท็บเล็ตที่เน้นทำงานจริงๆเอามาใช้งานจริงๆจังผมว่ารุ่นนี้ค่อนข้างเหมาะเลยทีเดียวและนอกจากนั้นครับสำหรับใครที่ใส่เคสน่าจะงงว่าเฮ้ยแล้วมันเปลี่ยนภาษายังไงนะฮะเวลาที่เราใส่เคสลงไปนะครับแล้วก็เราทำการเชื่อมต่อเนี่ยนะครับถ้าเราจะเปลี่ยนภาษานะครับก็ง่ายๆเพียงแค่กด Caps Lock กับ Space Bar ค้างไว้ก็จะสามารถที่จะเปลี่ยนภาษาได้นะครับถ้าจะเปลี่ยนภาษาก็กดตรงนี้แต่ว่าน่าเสียดายนิดนึงตัวคีย์บอร์ดผมแบตน่าจะหมดนะผมเอาไปใช้ลืมชาร์จโอเคนะเวลาที่เราต้องการที่จะทำงานก็สามารถใช้คีย์บอร์ดแล้วก็ถ้ามีปากกาหรือว่ามีเมาส์ของ Huawei ก็มาใช้งานคล้ายๆโน้ตบุ๊กได้เลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจ มากๆสำหรับเจ้าแท็บเล็ตรุ่นนี้นะครับก็คือในรุ่นนี้เนี่ยนะครับมันรองรับการใช้งาน Huawei Share กับ Multi Screen ด้วย อย่างผมเนี่ยผมใช้ตัว Huawei พี สี่สิบ อยู่ ถ้าผมจะใช้งานตัว Multi Screen นะครับหรือว่าผมอยากจะใช้งานในส่วนของการเอาหน้าจอของตัวโทรศัพท์เข้ามาอยู่ในแท็บเล็ตเนี่ยก็แค่เลื่อนตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ผมทำการเปิดบลูทูธมันก็จะทำการเรียกหากันหน้าจอโทรศัพท์ของผมนะครับก็จะไปขึ้นอยู่ตรงนี้ละเห็นไหมไปขึ้นอยู่ตรงแท็บเล็ตตรงนี้แล้วย้ายรูปหรือว่าย้ายไฟล์อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถมาย้ายได้เลยโดยที่ไม่ต้องมาตั้งเชื่อมต่อผ่านบลูทูธให้มันเสียเวลา ก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่น่าสนใจเลิกใช้ก็ทำการปิดนะครับปิดบลูทูธโอเคแล้วต่อมาผมจะพาทุกคนมาลองในส่วนของเสียงลำโพงกันบ้างนะครับแน่นอนอย่างที่ผมบอกไปในช่วงต้นๆคลิปนะครับว่าในรุ่นนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับลำโพงที่มีการจูนเสียงมาจาก Harman Kardon นะครับซึ่งรุ่นนี้มาพร้อมกับลำโพงมาให้ทั้งหมดสี่ตัวถือว่ามีลำโพงมาเยอะมากๆก็เดี๋ยวจะทดสอบนะครับบน Netflix ก็แล้วกันเดี๋ยวมาฟังพร้อมๆกันนะครับว่าเสียงที่ได้จากรุ่นนี้เป็นยังไงบ้างนะ
이거 어디서 많이 본 장면 같은데?
진짜로 투자하라는 게 아니고 하는 척만 하면 돼요. 바벨로부터 가라로 심사서류 받고 신강 대출해주고 간단하잖아요.
네, 고맙습니다.
역시 재미있는 거 구경할 때는
นี่ครับเสียงที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับใครที่เน้นดูคอนเทนต์เนี่ยเสียงที่ได้บอกเลยว่าโอเคมากแล้วก็ถ้าใครที่ชอบฟังเพลงหาแท็บเล็ตที่มาพร้อมกับแบตอึดๆเอามาดูคอนเทนต์ลำโพงดีๆรุ่นนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์คุณแน่นอนและที่สำคัญครับดูหน้าจอครับหน้าจอดีมากนะครับแล้วก็หน้าจอใหญ่เหมาะกับคนที่ชอบดูคอนเทนต์มากๆนะครับถือว่าเป็นแท็บเล็ตอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมากๆนะครับใครที่ไม่ติดเรื่องของในส่วนของ Google Mobile Service แล้วอยากหาแท็บเล็ตสเปคดีๆใช้งานทั่วไปเอามาทำงาน Word Excel PowerPoint นะฮะเชื่อมต่อคีย์บอร์ดได้พิมพ์ตอบลูกคงลูกค้าอย่างเงี้ยผมว่าโอเคเลยแล้วต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของโหมดกล้องของรุ่นนี้กันดีกว่านะครับว่าในรุ่นนี้เรื่องของโหมดกล้องเขามีอะไรใส่มาให้เราบ้างเรื่องโหมดกล้องหลักๆครับแน่นอนรุ่นนี้มาพร้อมกับกล้องหลังแปดล้านแล้วก็กล้องหน้าแปดล้านอย่างที่ผมบอกไปเนาะโหมดกล้องหลักๆนะครับก็มีมาให้ประมาณนี้นะครับก็จะมีในส่วนของการถ่ายภาพแบบ beauty อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็มี เอ ไอ มาให้นะฮะมีการปรับฟิลตรงฟิลเตอร์เนาะเพิ่มเติมก็จะมีโหมดต่างๆมาให้นะฮะโหมด Pro นะครับพาโนรามาหน่วงเวลาเคลื่อนไหว เอช ดี อาร์ สติ๊กเกอร์เอกสารอะไรประมาณนี้ก็ถือว่ามีมาให้ค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าแท็บเล็ตหลายๆรุ่นหลายๆค่ายก็ไม่ได้ใส่ในส่วนของโหมดมาให้เยอะขนาดนี้การถ่ายวิดีโอถามว่าถ่ายวิดีโอได้ความละเอียดอะไรบ้างวิดีโอความละเอียดสูงสุดคือ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับแบบ สามสิบ เอฟ พี เอส แล้วก็ในส่วนของกล้องหน้าเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะว่ากล้องหน้าเป็นยังไงบ้างนี่นะฮะกล้องหน้าแปดล้านเท่าที่ได้ลองก็ถือว่ามีคุณภาพที่โอเคแหละพอใช้งานได้เรื่องของกล้องก็ไม่ได้น่าเกลียดนะผมว่าเอาไปถ่ายเอกสารใช้งาน คร่าวๆชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ยผมว่าโอเคเลยแล้วก็กล้องหน้าก็จะมีพวกเอฟเฟกต์นะครับมีแบบการปรับตรงแบบบิวตรง beauty ปรับความเนียนของใบหน้าอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้นะครับวิดีโอกล้องหน้าก็สามารถถ่ายได้ด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็ความละเอียดสูงสุดก็คือ หนึ่งพันแปดสิบ พี เหมือนกันกล้องหน้าก็จะประมาณนี้นะครับก็โอเคนะสำหรับเจ้าแท็บเล็ตรุ่นนี้นะครับประมาณนี้ก็แล้วกันครับผมกับการแกะกล่องพรีวิวคร่าวๆสำหรับเจ้า Huawei Matepad สิบจุดสี่ นะโดยรวมเลยเท่าที่ได้ลองใช้ถือว่าเป็นแท็บเล็ตที่ส่วนตัวรู้สึกชอบนะครับแบตเยอะมากแล้วก็ใครที่เป็นสายคอนเทนต์แบบผมผมเป็นคนที่ชอบดูหนังเวลาเลิกงานแล้วผมจะไปดูหนังเนี่ยนะฮะเสียงลำโพงดีมากหน้าจอใหญ่มากนะครับแล้วก็รุ่นนี้ใครที่เน้นทำงานจริงอยากจะได้แท็บเล็ตที่สามารถเปลี่ยนเป็นเดสก์ท็อปได้เชื่อมต่อคีย์บอร์ดได้เมาส์ได้แล้วก็ใช้งานปากกาได้ในงบไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยผมว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้า Huawei Matepad สิบจุดสี่ รุ่นนี้สเปคที่เขาให้มาจัดหนักจัดเต็มจริงๆครับว่าจะเป็นเรื่องของหน้าจอ สอง เค ชิปเซ็ต Kirin แปดสองศูนย์ คะแนน สามแสน กว่านะครับแล้วก็แบต เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์รับประกันเลยว่าอึดอยู่ได้ทั้งวันแน่นอนแต่ว่ารุ่นนี้เท่าที่ได้ลองใช้มีข้อติอยู่ประมาณสองเรื่องก็คือเรื่องของการใช้งานที่ไม่สามารถโทรเข้าโทรออกได้แล้วก็อีกเรื่องนึงคือใช้งานที่ไม่สามารถที่จะเสียบซิมการ์ดได้นะครับแต่ว่าไม่เป็นไรเรื่องของเทคโนโลยีในการเชื่อมต่อก็สามารถเชื่อมต่อ WiFi หก ได้แล้วก็สามารถที่จะแชร์ hotspot จากสมาร์ทโฟนเรามาใช้งาน WiFi ได้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรสำหรับคนที่หาแท็บมาใช้งานจริงๆนะครับยังไงก็ฝากไว้กันครับสำหรับเจ้า Huawei Matepad สิบจุดสี่ รุ่นนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับณตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะมีของแถมมูลค่า สี่พัน กว่าบาทด้วยนะครับแต่ว่าตัวคีย์บอร์ดหลักๆเนี่ยตอนที่ทุกคนซื้อยังไงก็ได้อยู่แล้วแต่ว่าของแถมน่าจะมีแค่ช่วง pre-order นะครับยังไงก็ลองไปสอบถามที่ Facebook ของ Huawei ก็แล้วกันสรุปเลยถ้าเกิดรุ่นนี้ถ้าใครไปซื้อรับประกันเลยว่าต้องถูกใจแน่นอนนะครับคลิปนี้ผมแม็กคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกริ่งแจ้งเตือนนะครับเราจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเทคเอาก่อนใครนะครับคลิปนี้ผมแม็กคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ